เดรสใส่สบายลายสวยชุดนี้เป็นชุดที่สี่แล้วค่ะคุณคุณหลายๆคนเนี่ยถามเข้ามาอยากจะได้ลายนู้นลายนี้แต่ว่าต้องบอกว่ามันหมดนะคะแต่ว่าบางลายก็อาจจะยังเหลือลายที่หลายๆลายที่ฮิตๆก็หมดไปแล้วอย่างเงี้ยรอบนี้เป็นรอบที่สี่นะคะก็มีลายมาใหม่สวยๆเหมือนเดิมมาแนะนำคุณนะคะคุณสมบัติของเดรสใส่สบายลายสวยของเราก็มีความเหมือนเดิมทุกประการค่ะคือพระผ้ามีความนิ่มพริ้วทิ้งตัวใส่สบายโปร่งๆนะคะแล้วลายทุกลายก็คือสวยทุกทุกลายเลยดูตัวอย่างกันค่ะคุณคุณดูซิเยอะเต็มไม้เต็มมือมากๆว่าลายมันหลากหลายจริงๆนะคะอย่างตัวปกเชิ้ตแขนสั้นเนี่ยก็จะเป็นการผ่าหน้าคือมีกระดุมยาวตลอดทั้งตัวตัวนี้นะคะปลายเสื้อก็จะมีความโค้งๆนะคะปลายเสื้อก็จะมีความโค้งๆแบบนี้เออก็จะมีลายที่ลายเดียวกันเนี่ยแหละค่ะก็จะมีสามสีนะคะยกตัวอย่างอย่างที่แม่ค้าใส่ก็จะเป็นสีเขียวใช่ไหมคะหรือว่าจะเป็นสีชมพูหรือจะเป็นสีฟ้าซึ่งไม่ได้ยกมามันเยอะนะคะก็สวยทั้งสามสีเลยรุ่นนี้ต้องบอกว่าผ้าเขาเป็นผ้าป่านนะคะผ้ามีความพริ้วเบา บางคนก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะบางไปไหมแม่ค้าต้องบอกว่าเออก็ถือว่าบางนะคะใส่อยู่บ้านใส่ได้สบายชิวๆหรือถ้าคุณไม่มั่นใจเวลาที่คุณใส่ไปข้างนอกคุณอาจจะเสริมด้วยกางเกงเลกกิ้งใส่เลกกิ้งข้างในก็ได้สำหรับรุ่นนี้เป็นผ้าป่านรุ่นต่อมาก็เหมือนกันคุณ ตัวนี้ลายนี้ก็จะมีอยู่สามเฉดสีคล้ายๆกันนะคะเนี่ยรุ่นรุ่นนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเชิ้ตแล้วก็แขนสั้นกระดุมผ่าหน้าเหมือนกันผ้าป่านเหมือนกันแต่ว่าผ้าเขามีความเข้มก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการบางเบานะคะรุ่นนี้จะเป็นรุ่นเดิมที่เคยขายไปในรอบที่แล้วแต่ว่าไม่ได้ถ่ายใส่หุ่นให้นะคะเราก็จะมีสีสามสีเหมือนกันลายนี้ก็จะมีสีเขียวสีน้ำเงินแล้วก็สีดำซึ่งสวยคุณดูสิเนี่ยรอบที่แล้วนะคะไม่ได้ถ่ายลงหุ่นให้นะคะเป็นภาพนิ่งๆเนี่ยก็สวยมากๆดูดีตัวนี้เป็นไหมญี่ปุ่นนะคะพริ้วทิ้งตัวรุ่นนี้เป็นผ้าป่านคุณก็อยากจะแนะนำรุ่นนี้เหมือนกันรุ่นนี้แบบในหุ่นเลยนะคะมีอยู่ทั้งหมดสี่สีเป็นคอจีนหลายคนถามคอจีนมาเยอะนะจริงๆมันไม่ใช่คอจีนหรอกคุณมันเป็นคอวีอ่ะคล้ายๆคอจีนเป็นแบบสวมนะคะไม่ได้ผ่าหน้าเหมือนเป็นแบบปกเชิ้ตแล้วก็ด้านข้างเขาก็จะเป็นแบบตรงไม่ได้ชายโค้งผ่าผ่าข้างให้นะคะด้านข้างเป็นแบบนี้แล้วต้องบอกว่าผ้าป่านตัวนี้มันเป็นงานสกรีนนะคะคุณแม่ค้าก็ไม่รู้หรอกเพราะแม่ค้าก็ต้องยอมรับว่าตอนซื้อไม่ได้ไม่ได้จับไม่ได้สัมผัสแต่เราเราต้องบอกลูกค้าของเราว่าเออตัวนี้มันเป็นผ้าสกรีนซึ่งผ้าสกรีนเนี่ย คือ มันไม่ใช่ผ้าพิมพ์เนาะและเวลาที่จับเนี่ยมันก็จะมีความสักๆแต่มันไม่ใช่ประเด็นไม่ใช่ปัญหาคุณเพราะลายเขาสวยมากถึงเขาจะเป็นงานสกรีนข้างนอกนะคะอันนี้เป็นงานสกรีนแต่ลายมันสวยคุณดูสิแต่ละลายเนี่ยโอ้โหแบบเนี่ยสีเขียวตัดกับขาวหรือว่าสีตัวเนี้ยโทนสีกลีบบัวสีโทนเนี้ยสวยอ่ะเนี่ยหรือจะเป็นสีเหลืองนี่ก็สวยมากๆคุณเห็นไหมคะมีสีสีตัวเนี้ยแม่ค้าก็ชอบนะถึงแม้ว่าเขาจะเป็นงานสกรีนแต่ก็เขาก็ชอบส่วนรุ่นนี้นะคะเดี๋ยวจะแนะนำรุ่นนี้เป็นปกเชิ้ตผ่าหน้าด้านข้างก็จะไม่มีผ่าอะไรให้เลยนะคะเป็นชายตรงๆแต่ต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่พิเศษกว่ารุ่นอื่นไม่เหมือนหรือว่าแตกต่างกว่ารุ่นอื่นคือ มันสั้นกว่านั่นเองนะคะ ปกติเสื้อของเรานะคะ ทุกๆตัวจะยาวอยู่ที่ สี่สิบสอง นิ้วใช่ไหมคะ แต่รุ่นนี้คือ สามสิบหก นิ้วนั่นเองนะคะ ใครที่ชอบเสื้อที่ไม่ยาวมากตัวสั้น ก็เอาไปใส่ได้เลย แต่ว่าแม่ค้าจะแนะนำนะคะ ถ้าเอารุ่นนี้ไปใส่ใส่กับเลกกิ้งที่เป็นสามส่วนเก๋มากเหมือนกันนะคะ คุณเนี่ยเห็นไหมคะ ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นไหมญี่ปุ่นนะคะ ผ้าก็มีความพริ้วเบามีอยู่สามเฉดสี เออสวยเหมือนกันค่ะลายเขาสวยคลาสสิกอ่ะแนะนำมาเยอะแยะแล้ว รุ่นนี้เป็น free size นะคะ อกหน้าผ้าอยู่ที่ สี่สิบหก นิ้ว ความยาวอยู่ที่ สี่สิบสอง นิ้ว ทุกๆตัวเลยยกเว้นลายนี้ ยาวอยู่ที่ สามสิบหก นิ้วนั่นเองนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ เก็บปลายทาง ห้าร้อยสามสิบ หรือใครรับเป็นคู่หรือว่าหลายๆตัวขึ้นไป ราคาเป็นคู่ก่อนราคาอยู่ที่
แปดร้อยห้าสิบ ถ้าเก็บปลายทาง แปดร้อยเก้าสิบ
หรือว่ารับเยอะกว่านั้นก็ทักมาถามแม่ค้าว่าราคาพิเศษมีไหม ดูภาพนิ่งภาพสไลด์ แล้วก็ทักมาที่ช่องทางนี้ได้เลยค่ะคุณ บอกเลยว่ามันสวยทุกๆลายนะคะ แล้วก็ใส่สบายมากๆ เหมาะที่จะใส่ในหน้าร้อนนี้มากๆเลยค่ะ ไปค่ะ ไปดูภาพนิ่งกัน